สวัสดีครับพบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าไซส์มินิที่น่าสนใจ โดยรถคันนี้มาในนามชื่อว่า Kandi Panda EV ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 35 กิโลวัตต์ และมันสามารถวิ่งได้ไกลถึง 151 กิโลเมตร ซึ่งรถคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กที่มาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 3,598 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,630 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,595 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,340 มิลลิเมตร ซึ่งตัวรถมาพร้อมกับ 5 ประตู 4 ที่นั่ง พร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 35 กิโลวัตต์ และมีกำลังเครื่องยนต์ขนาด 48 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 165 นิวตันเมตร ซึ่งรถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 151 กิโลเมตร เพียงแค่ชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ด้วยความจุแบตเตอรี่ขนาด 20 กิโลวัตต์ และใช้เวลาในการชาร์จ 8-10 ชั่วโมง รถคันนี้ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือได้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจแห่งยุคปี 2016 นะครับ และราคาขายในขนาดนั้นอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาท ซึ่งสมัยนั้นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครยอมรับเรื่องรถยนต์พลังงานไฟฟ้า แต่ปัจจุบันนั้นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศจีนนั้นมีราคาถูกลงแล้วนะครับ เริ่มต้นก็แสนกว่าจนไปถึง 1 ล้านกว่านะครับ ก็ได้คุณภาพสเปคดีๆกันแล้วด้วยนะครับสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศจีน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Kandi Panda EV ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ